ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ แต้มสิพามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของเซียนกรุงเทพครับ FC เพราะว่าเซียนกรุงเทพเพิ่นว่า เอาแต่เลขลาวส่งแต่เลขลาวมาให้พ่อแต้ม งวดนี้ลองเอาเลขไทย ลองมาดูว่าซั่นเพิ่นว่า เทื่อมันเป็นจังบุญครับ FC แต่พ่อแต้มก็สีพามาเขียนเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้พ่อแต้มแล้ว พ่อแต้มจะพา เขียนเบิ่งเนาะครับเนาะ ของเซียนกรุงเทพนะครับเด้อ FC วันที่1เนาะครับเนาะ1 พฤศจิกายน 65 อันนี้เลขไทยนะครับเด้อเลขไทย <laughs> เลขเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะพ่อแต้มมีเขียนเลข เซียนกรุงเทพเนาะครับ FC เนาะ เพิ่นให้มาเลขบ่หลายหางครับ FC เลขน้อยหางเป็นบนเป็นล่างพร้อม บนเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเลขวิ่งให้มานะครับ FC สิมี หลักสิบหลักหน่วย พ่อแต้มก็ได้เขียนตามที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ หลักสิบบน 7 8 9นี่เพิ่นว่าหลักสิบนะครับ FC หลักสิบบน วันนี้หลักหน่วย 0 1 2นี่ครับเป็นแบบนี้10หน่วยครับ FC พระเจ้าสีแดงเขียนเนาะ เพราะว่าสีน้ำเงินมัน ชัดบ่ครับ FC อันนี้หลักสิบบนหลักหน่วยบนครับอันนี้เพิ่นจับคู่มาครับ FC จับคู่มาสิมี70 70 71 80 81เดี๋ยวเพิ่นจับคู่ให้ซ้ำนี่นะครับ FC เลขบน มันนี่เพิ่นว่า ถ้าสมมุติว่า FC ครับบ่มักที่เพิ่นจับคู่มาเพิ่นว่าก็สามารถจับคู่ก็ได้ เพราะว่ามันจะขาด2แม่นบ่ครับเพิ่นบ่จับ2ให้9เพิ่นก็บ่จับให้ครับเพิ่นนี่เพิ่นจับแต่80 81นี่82เพิ่นบ่จับให้72เพิ่นก็บ่จับให้ เพิ่นให้มาซ้ำนี่ครับนี่4หาง ซ้ำนี่พ่อแต้มเพิ่นสิเขียนซ้ำนี่เนาะครับเนาะก็สิบ่กล้าเขียนหลายกว่านี้ของเพิ่น ถ้าสมมติว่า FC มัก หลักเก้าก็จับบอกก็ได้90 91 92ซ้ำนี้นะครับ FC 70 71 72 80 81 82 FC จับเอาก็ได้ นะครับเด้อ พ่อแต้มก็สิบ่กล้าเขียนหลายกว่านี้เนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นให้มาซ้ำนี้ นะครับ มันในส่วน เลขล่าง พ่อแต้มมันเขียนไว้ข้างกันนี้เนาะครับเนาะ ล่างมันก็ให้มาคือกันครับ FC หลัก10 0กับ1ครับ หลักหน่วย นี่ครับ เลขล่างนะครับ FC นี่ จับคู่เพิ่นก็บ่จับให้หลายพร้อมนี่ครับ FC จับให้มาสองหาง เลขล่างจับคู่มันจับให้มี0สีแดงนะครับ FC แดงจึ่งครึ่งเลย <laughs> 02มีเท่านี้ครับมันจับคู่ให้ซ้ำนี้แม่นเลขล่าง สองหาง อันนี้ก็คือกันครับ FC นี่ ส่วนเลขล่างนี่ เพิ่นให้มาซ้ำนี้ครับ FC นี่เพิ่นจับคู่ให้ซ้ำนี้ ถ้า FC มัก12เก่าก็ได้ เนาะครับเนาะแต่ว่า13นี่ มันบ่เคยออกจักเทื่อ13ครับ FC ผู้ใดเป็นนัก เคยซื้อหวยก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะเลข13นี่บ่รู้ว่าเป็นหยังบ่ออกจักเทื่อ ถ้า31เนี่ยมันออกดูอยู่31นี่แม่นบ่ครับ FC แต่ว่าก็งามอยู่เลยครับเลขเพิ่นเนาะงามอยู่ ทั้งเลขบนเลขล่างล่ะเบิ่ง FC ครับเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะนี่หลักสิบหลักหน่วยมันให้มาจั่งซี้ คันจับเบิดก็สิเก้าชุดบ่ครับ FC เลขบน เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้า FC บ่มักที่เพิ่นจับคู่มาให้ก็สามารถจับเอาได้ครับในนี่ 71 70 71 72 80 81 82 90 91 92เพิ่นก็ว่ามันสิหลายตัวเพิ่นก็เลยจับให้4หางซ้ำนี้ นะครับ นี่คือเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะFC ก็สิได้เห็นตั้งแต่เลขลาวพัฒนา แต่ว่างวดนี้เลขไทยเพิ่นให้มาลองมึงเป็นงวดแรกเนาะครับ FC ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเทื่อมันเป็นจังบุญเนาะครับเนาะเทื่อโชคเทื่อมัน มักเฮาก็ค่อยจัดขัดเฮาก็ผ่านไปเนาะครับ FC เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง บ่มีไผฮู้จักคนว่าเลขสิออกตัวใด เนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อ FC เด้อ ครับเนาะหลายท่านหลายอาจารย์ให้มาก็ต่างคนต่างให้ต่าง สูตรไผสูตรมันเนาะ FC เนาะบ่รู้ว่าไผสิแม่นไผสิถูก ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อยากเอามาฝากพี่ตอนน้อง เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ถ้าเกิดว่ามันเข้างวดนี้งวดหน้าก็สิถามหาเด้ พ่อแต้มไปนำเลขเซียนกรุงเทพมาให้อีกเด้อก็สิว่าเด้ <laughs> นะครับเนาะพ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเป็นช่วงโชคจังหมันเนาะครับเนาะคันเข้างวดนี้งวดหน้าก็ตามต่ออีก เนาะครับเอาเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ทำคลิปต่อๆไปอีกเนาะครับเนาะ อาจารย์ได้เข้าอาจารย์ในรถพ่อแต้มก็สิ ค่อยมาคุยกันหลังหวยไทยเฮาออก เนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อมีแต่โชคแต่ลาภ ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ วันที่1พฤศจิกายน65อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับมักกะจัดขัดกะผ่าน ครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม